อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า World of Stands กันอีกเช่นเคยนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองทุกคน
ก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วนะคะก็ในส่วนของที่กลับมาเล่นไอ้เจ้าแบบนี้กันอีกครั้งเพราะว่าเขาได้มีอัปเดตนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเกมเนี่ยเขาก็จะปิดบ่อยๆนั่นแหละเนาะเพราะว่าอาจจะปรับปรุงพัฒนาอะไรต่อไปเรื่อยๆของเขาเพราะว่ายังเป็นฉบับ demo อยู่นะคะเกมไม่ได้ปิดตัวแบบถาวรนะแต่ว่าแบบเหมือนแบบเขาปิดตัวเพื่อทำการพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะโอเค ในส่วนของอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเขาได้ทำการเพิ่ม New Stand เข้ามาใหม่นั่นเองแล้วคือเราก็สามารถสุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับในส่วนของ Stand ที่เพิ่มเข้ามาหรือว่าความสามารถนี้นั่นก็คือ Anubis นั่นเอง นี่เลยคุณผู้ชมหน้าตาของไอ้เจ้า Anubis นะคะจะเป็นดาบสีสวยงามอันนี้เลยนั่นเองเนาะอ่ะกดตัว Q เป็นการเรียกในส่วนของอาวุธดาบขึ้นมา นี่เลยคุณผู้ชมเป็นไง เวลายืนเฉยๆเนี่ยแบบว่าโคตรเท่เลยนี่ คุณผู้ชมถือดาบนี่เป็นไง โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวความสามารถในส่วนของไอ้เจ้า Stand ตัวนี้เลย ว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้างนั่นเอง สามารถหาได้ทั้ง Shiny Arrow แล้วก็ Arrow ธรรมดาเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกับไอ้เจ้าตัว Base Dummy Dummy แบบปกติเลยละกันนะคะขออนุญาตแบบโจมตีปกติดูกัน กดคลิกธรรมดาเนาะ damage -3.33 นะคะมีแสงออร่าสีม่วง โอเค ชึบ ประมาณนี้เลย เราสามารถกดดูตรงค่า Mastery ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำการอัพอะไรเลยเนาะ เป็นแบบ basic แบบล้วนๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาทำการอัพทีหลังละกัน ชึบ นี่เป็นไง โดนไป เด้งมีแบบว่า knockback ขึ้นไปลอยขึ้นไปด้วยนะคะคุณผู้ชม ถือว่าใช้ได้ โอเค โอเค ประมาณนี้เลย โอเค ในส่วนของความสามารถเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำการอธิบายทุกความสามารถของไอ้เจ้าตัวนี้เลยละกันนะ ของไอ้เจ้า Anubis เลยนั่นเอง อันแรกเนี่ยจะเป็น Power Move One นะคะ หรือว่าเป็นในส่วนของไอ้เจ้า Skill E นั่นแหละเนาะคุณผู้ชม Power Move One นะคะ ก็ในส่วนของไอ้เจ้า Anubis เนี่ยจะทำการหมุนนะคะคุณผู้ชม ผ่านอากาศนั่นเองนะคะ รอบๆตัวเรานั่นเองด้วยความเร็วที่เร็วอยู่พอสมควรเลยนะคะ Blazing Speed หมายถึงแบบว่าความเร็วที่ลุกโชนขึ้นมานั่นเอง ปิดท้ายด้วย Slammer อย่างรุนแรงนั่นเองนะ Strong Slam นั่นเองเนาะทำงานคล้ายกับแบบว่าการโจมตีแบบปกติเลยนั่นเอง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการในส่วนของท่าทางของมันนะคล้ายๆกับในส่วนของ ท่าฟันดาบของทันจิโร่นะคะคล้ายๆกัน โอเคขออนุญาตลองกด skill E ดูเนาะ นี่นี่อือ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 เออ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มั่นใจว่าของทันจิโร่หรือเปล่านะคะ คุ้นๆ โอเค ขออนุญาตลองดูอีกสักรอบหนึ่ง cooldown ประมาณ 10 วินาทีได้นั่นเองนะ โอเคขออนุญาตลองดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ skill E มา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  skill E อีกสักรอบหนึ่งหนึ่งสองสามลบทีละ0.33นะคุณผู้ชม นี่แล้วก็ slam ลงบนพื้นอย่างจังเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill E เนาะหรือว่าเป็น power move แรกนั่นเอง ต่อมา power move 2 นั่นเอง heavy lunge หรือว่า skill R นะ อันนี้คือปุ่มบนคอมพิวเตอร์ที่เราตั้งค่าไว้เนาะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นได้เลย โอเค ในส่วนของ power move ที่ 2 เนี่ยก็คือ heavy lunge นะฮะ ในส่วนของ Anubis ทำการแทงอย่างหนักนั่นเอง พุ่งไปข้างหน้าด้วยพลังที่มหาศาลนั่นเองนะคะ แล้วก็แทงไปอย่างจังเลยนั่นเอง ซึ่งจะทำลายในส่วนของการบล็อกของศัตรูด้วยนั่นเอง เป็นการทำลายในส่วนของเกราะป้องกันเหรอ โอเค งั้นก็ต้องมาลองกับไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ขออนุญาตลองดู skill R เนาะ โอเค เหมือนจะต้องแบบว่า อันนี้คือมันบล็อกของมันอยู่แล้วเนาะ โอเค เกราะเริ่มแดงมันก็จะอันนี้ใช่ไหมโอเค ขออนุญาตลองดูสักรอบนึงแล้วกันนะ skill R อ่ะ ทุกคนเห็นปะทุกคนจะได้ยินเสียงแบบจึ้งนะคะ ของวิธีการบล็อกเวลาเกราะแตกอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราจะขอลองอีกสักรอบนึง โอเค เกราะแดงแล้วนะ เกราะแดงแล้วนะ ดูอีกรอบนึงนะ เรียบร้อยฮะ ที่เห็นเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันแบบว่ามันเป็น dummy อันนี้อยู่เนาะ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill R สามารถทำลายบล็อกในส่วนของศัตรูได้ด้วย ถือว่าใช้ได้ ต่อมา Power Move 3 นั่นเอง Shadow Tag นะคะ ในส่วนของ Anubis เนี่ย จะทำการ medium range projectile that sticks to surface and enemies เอาง่ายคือเหมือนเป็นการสร้างในส่วนของปล่อยในส่วนของขีปนาวุธออกไป แล้วก็ทำการพุ่งไปหาศัตรูนั่นเอง อ่ะอะไรประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมกดปุ่มเปิดใช้งานอีกครั้งผู้เล่นจะสามารถพุ่งไปข้างหน้านั่นเอง คือเอาง่ายคือเหมือนปล่อยเงาออกไปค่ะคุณผู้ชม ปล่อยเงาออกไปแล้วเราเนี่ยจะทำการสไลด์ไปหาคู่ต่อสู้ คือมันจะสไลด์ไปหาคู่ต่อสู้แล้วก็ทำการแบบมีแอนิเมชันโจมตีอะไรอย่างนี้นะคะ mini cutscene เนาะอะไรประมาณนี้ โอเค ขออนุญาตลองดูนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของ skill G นะ อันนี้คือเราตั้งค่าไว้ โอเคหนึ่งสองสาม skill G ปล่อยเงาไปก่อน อ่ะทำไมตกใจ แล้วก็กด skill G อีกสักรอบนึงนะคะ นี่จะมีแอนิเมชันอย่างนี้ อ่ะ โอ้โห เป็นไง อ่ะ เป็นไง เป็นไง เออ cooldown ของมันอยู่ประมาณที่ 14 วินาทีได้นะอ่ะกลับมาอยู่ปกติก่อน dummy dummy <laughs> dummy ยังอยู่ไหม dummy bug ไปแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการลองดูอีกสักรอบหนึ่งละกันนะคะ skill G เป็นการปล่อยเงาออกไปก่อนแล้วเราเนี่ย เหมือนจะเป็นการที่แบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าว้าไปหาคุณผู้ชมไปต่อสู้ใส่เองว้าเข้าไปในเงาอะไรเงี้ย เออ โอเค แล้วกด skill G อีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ไม่เห็นแอนิเมชันด้วย very good โอเค ถือว่าใช้ได้นะคะ ถือว่าใช้ได้ในส่วนของความสามารถนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของสกิลต่อไป Technical Move 1 นั่นเอง Shadow Step นะคะ Step Back Anniversary โอเค ก็ในส่วนของไอ้เจ้าสกิลนี้เนี่ยก็ Anubis ทำการถอยกลับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองด้วยการกดปุ่มนั่นเองเนาะ แล้วก็กดอีกครั้งเพื่อหันไปข้างหน้านั่นเอง หากเราเนี่ยทำการจับเวลาได้ถูกต้องหรือว่าเหมาะสมนั้นเนี่ย เราเนี่ยจะทำการทำลายในส่วนของการบล็อก แล้วก็ในส่วนของการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับในส่วนของศัตรูด้วย เออ ถือว่าโอเคนะคะ ซึ่งไอ้ปุ่มเนี้ยนะเราตั้งเป็นปุ่ม C ไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลองดูนะ สกิล C ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม อ๋อ โอเค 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 ต้องขออนุญาตลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าสกิล C นี้เนี่ยมันแบบ มันเป็นการอันนี้ไปนะคะ โอเค ขออนุญาตลองดูอีกสักรอบหนึ่งเนาะ สกิล C เดี๋ยว cooldown แป๊บนึง โอเค สกิล C เลย โอเค พอเข้าใจอยู่นะคะ มันจะต้องแบบเล็งให้แบบตรงจังหวะจริงๆอะ เพราะว่าในส่วนของสกิลนี้เนี่ยมันจะทำการพุ่งไปข้างหน้านะคุณผู้ชม แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเราน่าจะใช้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการลองดูเลยนะคะคุณผู้ชม โอเค เราต้องกดสกิล C สองรอบนะคะ มา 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 สกิล C ถอยหลัง นี่ อ่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ คือมันจะต้องกดสกิล C แล้วก็กดสกิล C อีกรอบนึง คือเราถอยหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กดสกิล C อีกรอบ cooldown ประมาณ 10 กว่าวิได้นะคะสำหรับในส่วนของสกิล C ของเจ้า Anubis เนาะ หรือว่า Technical Move 1 โอเค ให้ดูอีกสักรอบนึง สกิล C ถอยหลัง อ่ะ อ้าว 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 <laughs> อ่ะ อีกสักรอบหนึ่งละกันนะคะ เน็ตถึงขั้นกระตุกกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห จับภาพไม่ทัน อ่ะ อีกสักรอบหนึ่งละกันนะคะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค cooldown แป๊บเดียวนะคุณผู้ชมไม่ได้นานมาก สกิล C อีกสักรอบหนึ่ง ถอยหลังแล้วก็สกิล C อีกสักรอบหนึ่งไปเลย พุ่งไปถอยหลังแล้วก็พุ่งเข้ามานั่นเองเนาะ ต่อมาจะเป็น Technical Move to Shadow Form นั่นเอง ในส่วนของ Anubis เนี่ยเหมือนจะทำการโจมตีใส่ศัตรูนั่นเอง จะทำการควบคุมตัวเองเพียงเล็กน้อยในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ สิ่งนี้เนี่ยจะทำการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มความเสียหายให้กับเราด้วยนั่นเอง อ่ะ โอเคนะคะ เหมือนสกิลนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถโดนบล็อกได้ด้วย โอ้โห โอเคนะคะ สกิลนี้เนี่ยเราตั้งค่าปุ่มไว้เนี่ยเป็นปุ่ม X นะคะ โอเค ปุ่ม X เนาะ ขออนุญาตลองดู หนึ่ง สอง สาม โอเค อ๋อ ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถโจมตีแบบกดคลิกธรรมดาปกติได้เลยคุณผู้ชม เหมือนเป็นการเพิ่มในส่วนของความเร็วให้กับเราแล้วก็ damage อะไรประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็กดคลิกปกติธรรมดาเลยเนาะ โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Ultimate Total Possession นะ อันนี้คือชื่อท่าของเขานั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็ในส่วนของ Ultimate เนี่ย ก็ไอ้เจ้า Anubis ทำการปล่อยในส่วนของ ปล่อยให้ Anubis เนี่ยครอบครองตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อปล่อยหมัดใส่คู่ต่อสู้นั่นเอง คืออันนี้ก็จะเป็นการควบคุมของมาเลยนะคะคุณผู้ชม เป็น Ultimate เลยเนาะ ก็จะมีในส่วนของ Animation นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยฮะ ปุ่ม Ultimate เนี่ยเราตั้งไว้เป็นปุ่ม V เนาะ โอเค มา หนึ่ง สอง V โดนไป กลิ้งไป เออ เป็นไง โอ้โห เรียบร้อยฮะ ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของ Ultimate Skill ของไอ้เจ้าตัว Anubis เลยนั่นเองเนาะ ประมาณนี้เลย ก็โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเท่มากๆ แถมมีในส่วนของแสงออร่า เป็นสีม่วงนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในส่วนของ Anubis มีแบบ Shiny Arrow ด้วย มีแบบเป็น Shiny อ่ะคุณผู้ชม เออ ไม่ใช่ Shiny Arrow แต่ว่ามีแบบเป็น Shiny ด้วย บอกเลยนะคะว่าเท่มากๆเลยนะ ถ้าเป็นแบบ Shiny นั่นเอง มันเหมือนเป็นดาบ lightsaber ถ้าใครดูในส่วนของ Star Wars ก็น่าจะรู้นะคะ ดาบ saber สีแดงอ่ะคุณผู้ชม เออ ง่ายๆคือมันเท่มากเลย อยากลองสุ่มได้มากเดี๋ยวอาจจะต้องทำการแบบสุ่มให้ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็จะถ่ายไว้เป็นหน้าปกนะคะ แต่ว่าตอนนี้คืออาจจะยังไม่ขอไม่สุ่มนะกันนะ เพราะว่าน่าจะนานแน่นอน โอเคขอดูสกิล V อีกสักรอบหนึ่งละกันนะคะ ก่อนจบคลิป สกิล V มาเลย เออ นี่เนี่ยเทหยิบ นี่มาเลย เออ เป็นไง โอ้โห ชิงชิงเรียบร้อยฮะ ลบ26.81 ไป แล้วก็ขออนุญาตลองสกิล X อีกรอบนึงละกัน นี่ มีเพิ่มความเร็วแล้วก็หน้าจอของเรามันจะเป็นแบบอย่างนี้ด้วยแบบอย่างเฟี้ยวคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวให้รีวิวดูสกิลคร่าวๆของมันก่อน อ่ะ โอเคก็แตกไปแล้วหนึ่ง สกิล C นะฮะ มาอีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็ถอยหลังแล้วก็กด C อีกสักรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมเป็นการพุ่งไปข้างหน้า สกิล G ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ปล่อยสกิล G อีกสักรอบหนึ่งเพื่อเป็นการพุ่งไป เออ ประมาณนี้ เรียบร้อยฮะ สกิล R เป็นการที่ทำให้เกราะในส่วนของศัตรูเนี่ยแตกได้เลยนะ โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ เรียบร้อยฮะ โอเค สกิล E ก็ สกิล C สักรอบหนึ่งละกัน อันนี้คือสกิล C เนี่ยคือมันจะต้องเด้งในส่วนของโดนศัตรูด้วยนะคะไม่งั้นมันไม่ทำงานเนาะ อ่ะสกิล E เป็นไง โอ้โห อย่างเฟี้ยวเลย ประมาณนี้เลยละกันนะคะสำหรับในส่วนของการรีวิวความสามารถหรือว่า Stand Anubis นั่นเอง ที่เป็นการอัปเดตใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะคะเก็บดาบ เออ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะให้เรารีวิวแบบไหนหรือว่าเกมไหนในเกม Roblox หรือว่าเกมอื่นก็ได้นะ ก็พิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลย เราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม